พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังดรกลาวเดียเชนบาวปาโดในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐเม็กซิโกคนใหม่ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านดรกลาวเดียเชนบาวปาโดประธานาธิบดีแห่งสหรัฐเม็กซิโกกรุงเม็กซิโกซิตี้ในโอกาสการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐเม็กซิโกอันเป็นประวัติศาสตร์ของท่านข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการในฐานะที่ท่านเป็นสุภาพสตรีคนแรกที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจและความเชื่อมั่นอย่างยิ่งของประชาชนในการเป็นผู้นำและผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ในนโยบายของท่านเพื่อสร้างความร่มเย็นเป็นสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองแห่งสหรัฐเม็กซิโกประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงความสำคัญและความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานและมั่นคงกับเม็กซิโกซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่การเฉลิมฉลองครบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะสร้างความเจริญรุดหน้าในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มั่นคงและความร่วมมือในกิจการหลากหลายด้านอันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนรวมทั้งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและวิชาการให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไซปรัสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐไซปรัสซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายนิโคส คริสโตดูลิดิส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐไซปรัส กรุงนิโคเซีย ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐไซปรัส ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวไซปรัส มีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง สัมพันธไมตรีและความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐไซปรัส ได้พัฒนาก้าวหน้าเป็นที่น่าพอใจ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์อันมั่นคงระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะยังดำเนินรุดหน้าต่อไป อันจะนำไปสู่ความสำเร็จของความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างกัน โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อประโยชน์สุขและความเจริญงอกงามยิ่งขึ้นของทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรก เวลา เก้านาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณด้วยทรงสนพระราชฤทัยด้านการพัฒนาการศึกษาไทยทุกระดับทรงให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาเยาวชนไทยซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลของชาติ ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานกิตติบัตรแก่ศาสตราจารย์กิตติคุณและผู้ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นกองทุนรัชดาภิเษกสมโภชในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากสาขาวิชาต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้าและรอบบ่ายรวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยสิบเก้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าการพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของสังคมและบ้านเมืองเป็นที่เข้าใจกันอย่างซึมซาบว่าการจะทำให้การเจริญก้าวหน้าต่อมาเห็นว่าการพัฒนาต้องสามารถอนุรักษ์บำรุงให้คงการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องยาวนานจึงเกิดเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ใช้กันมากในปัจจุบันในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นการศึกษาวิชาการต่างๆเป็นปัจจัยสำคัญโดยอย่างยิ่งโดยการใช้วิชาการพัฒนาให้ยั่งยืนได้มีข้อน่าพิจารณาอยู่สองประการประการแรกคือต้องอย่างอยู่ในความรู้ที่ถูกต้องและรู้กว้างที่รู้ถูกต้องนั้นก็เพื่อไม่ให้เกิดการพัฒนาที่ผิดพลาดที่ต้องรู้กว้างนั้นเพราะการพัฒนาบ้านเมืองมีหลายด้านจึงมีวิชาการหลากหลายด้านเพื่อใช้ร่วมกันในการพัฒนาการจะถือวิชาเป็นใหญ่แต่ส่วนเดียวไปพัฒนาหรือจะพัฒนาแต่ด้านเดียวไม่พัฒนาด้านอื่นๆไม่อาจเรียกว่าเป็นวิชาการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้เพราะจะเกิดความขัดแย้งมากกว่าเกิดผลสัมฤทธิ์ประการที่สองต้องยืนอยู่บนความถูกควรตามเหตุผลเหมาะแก่สถานการณ์เพราะการพัฒนาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปตามความจำเป็นและสภาวะการวิชาการต่างๆปรับปรุงเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดความยั่งยืนจึงไม่ได้เกิดเพราะการหยุดยืนหรือมุ่งแต่จะอนุรักษ์จนเปลี่ยนแปลงไม่ได้การนำวิชาการไปไตร่ตรองอย่างรอบคอบโดยประการทั้งสองนี้ไปพัฒนาจึงจะเรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณชั้นสิบ อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง หรืออองโคเจเนซิส ครั้งที่หนึ่ง พระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อย คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทั้งนี้จะทรงบรรยายพิเศษพระราชทานใน หก หัวข้อหลักที่สำคัญ เพื่อเป็นพื้นฐานที่จำเป็นในการศึกษาการเกิดโรคมะเร็ง โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการและขั้นตอนการเกิดโรคมะเร็ง เชื่อว่าสามารถเกิดขึ้นได้ สอง รูปแบบ คือกลไกการทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรง ซึ่งจะทำให้เกิดการกลายพันธุ์ และภายหลังจะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง อันมีสาเหตุมาจากสารอะฟลาท็อกซินที่พบในเมล็ดธัญพืช และสารไนโตรซามีนที่พบในปลาร้ากะปิส่วนกลไกที่ไม่ได้มีการทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรง จะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการแสดงออกของยีนที่นำไปสู่การเกิดมะเร็ง ซึ่งชีววิทยาเซลล์มะเร็งจะแตกต่างจากเซลล์ปกติทั่วไป มีการแบ่งตัวอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้เพิ่มจำนวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และแพร่กระจายไปยังเนื้อเยื่ออื่นๆ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางชีวโมเลกุลและชีวเคมีต่างๆ นำไปสู่การค้นพบยีนที่อาจเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการเกิดมะเร็งที่เรียกว่าอองโคยีนหรือยีนมะเร็ง และยีนที่ทำหน้าที่ต่อต้านการแบ่งตัวและการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ดังนั้นการยับยั้งและการควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง รวมถึงการพัฒนาการรักษามะเร็ง สามารถทำได้ด้วยการรักษาแบบมุ่งเป้า ไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยสถิติการเกิดโรคมะเร็งในประชาชนนั้นเป็นอันดับต้นๆของประเทศ และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงทรงให้ความสำคัญกับการวิจัย เพื่อหาแนวทางการป้องกัน การตรวจวินิจฉัย การพยากรณ์ และการรักษาผู้ป่วย ให้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติทรงแสวงหาความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำระดับประเทศและระดับโลก เพื่อบูรณาการองค์ความรู้ทุกแขนง นำไปสู่การป้องกันและรักษาโรคมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนอย่างยั่งยืน
แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปรับการถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระอาการปวดที่พระบาทและข้อพระบาทซ้ายจึงเสด็จไปทรงเข้ารับการผ่าตัดพระบาทและข้อพระบาทซ้ายประกอบด้วยการผ่าตัดย้ายพระนหารุหรือเอ็นที่อุ้งพระบาทการผ่าตัดเชื่อมส่วนกระดูกข้อต่อโคนพระอังคุฐพระบาทหรือนิ้วหัวแม่เท้าการผ่าตัดยืดพระกระดูกพระปราศนีหรือส้นเท้าส่วนหน้าการผ่าตัดเลื่อนกระดูกปราศนีส่วนหลังณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นคณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพิเศษทางรังสีวิทยาเพื่อติดตามการรักษาหลังการผ่าตัดครบ สอง เดือนด้วยการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ผลการตรวจพบว่าพระปาทัตถิหรือกระดูกข้อเท้าได้รับการผ่าตัดมีการสมานตัวเป็นไปตามแผนการรักษาไม่พบภาวะแทรกซ้อนและขอให้ทรงงดพระกรณียกิจระยะหนึ่งเพื่อถวายการฝึกทำกายภาพบำบัดณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวังหนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเสียพระราชฤทัยและทรงห่วงใยต่อเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนเกิดเพลิงไหม้พระราชทานดอกไม้และตะกร้าสิ่งของแก่เด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บและทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์กับทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามจังหวัดอุทัยธานีเกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าบริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหตุให้มีนักเรียนและครูได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากอันนำมาซึ่งความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ ด้วยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงห่วงใยเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต้องประสบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บในวันนี้ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจตรีชัยทัศน์บุญขำเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนจำนวนสองคนที่ได้รับบาดเจ็บและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยและพระราชทานกำลังใจไปกล่าวแก่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงจันทนีชนะรักเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนจำนวนหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวและเข้ารับการรักษาพยาบาลณสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์พระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพผู้เสียชีวิตพระราชทานเพลิงศพแก่ผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งพระราชทานเงินช่วยเหลือและพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของครูที่เสียชีวิตผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงช่วยบรรเทาความทุกข์โศกของผู้ที่ได้รับผลกระทบและสูญเสียอย่างปัจจุบันทันด่วนให้ดีขึ้นตามลำดับ
ประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นวันแรก ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นวันแรกทั้งนี้เปิดให้ลงนามถวายพระพรสามจุดคือชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด